อะไรล่ะโคโล แม่หญิงทำงานก่อน อ๋อ อ้อนเหนอโคโล แม่หญิงทำงานก่อนนะ เดี๋ยวแม่หยาก็มานะโอ้ดูทำท่าทำท่า เดี๋ยวหน้าไม่สวยลูกอืม โอ้ เอาแม่หยานี่แม่หยามาเร็วๆ เดี๋ยวแม่หญิงทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวแม่หญิงเล่นกับโคโลนะอ๋อ อ้อนเหรอ อืม อืม อ๋อ โคโลเออหนูนอนไปหนูนอนไปนะ นะ นอนรอแม่หญิงก่อนนะ เดี๋ยวแม่หยาก็มานะ แม่หญิงทำงานก่อนนะ ครับแม่หญิงทำงานก่อนลูก